Oh, Billy Brown had lived an ordinary life.
อ่า
Two kids, a dog, and then the cautionary wife. While it was all going according to plan,
ได้เลิกแล้วนี่ถือว่ากล้า มากเลยนะเนี่ยโชว์หน้าเปล่าๆให้ดูเนี่ย
then Billy Brown fell in love with another man.
เริ่ม แต่งหน้ากันเลยดีกว่าเริ่มจากนี่ค่ะตัวนี้ ซื้อที่เซเว่น เก้าสิบเก้า บาทที่โฆษณาของญี่ปุ่นนะใช้มาแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งรู้สึกว่ามันดีมากเลยนะ อยากให้ลองใช้กัน ก็ตบๆเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บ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 มันจะรู้สึกเย็นๆ ใช้ไปเช้าเย็นนะคะ หลังล้างหน้าสักประมาณสี่วันก็จะรู้สึกว่ารูขุมขนน่ะเล็กลงมากๆจริงๆเลยนะ ทำให้เรารู้สึกว่าแต่งหน้าได้ง่ายขึ้นดีขึ้นแล้วก็ผิวเนียนขึ้นด้วยนะคะ เสร็จปุ๊บ สิ่งที่จะตามต่อมานะคะก็คือ เดี๋ยวแป๊บ <laughs> นี่เลย ปิ้ง ครีมกันแดดนะคะที่มิกกี้ใช้อยู่ เป็นเนื้อ water base เป็นเนื้อมูสนะคะ ครีมกันแดดอะใช้ไปเลยเยอะๆ เพราะว่าเมืองไทยแดดแรงมาก แผดเผา เดี๋ยวผิวหน้าเราจะไม่สวย รู้สึกว่าสองตัวนี้ใช้ด้วยกันแล้วรู้สึกดีมากค่ะ ผิวดีแบบว่า ผิวดีขึ้นมากๆๆๆๆๆเลย ดูขุมขนเล็ก แล้วก็ครีมกันแดดตัวนี้ทำให้หน้าแบบดูกระจ่างกระจ่างใสๆขึ้นด้วย แทบไม่ต้องแต่งหน้าออกจากบ้านเลยทีเดียว โอเค เสร็จปุ๊บนะคะ มิกกี้ก็จะใช้ Skinfood ตัวนี้ค่ะ เป็นเบส เป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าเพิ่งซื้อมาใช้ได้สองครั้งเอง ก็โอเคเลยนะ เราใช้สูตรพีชอยู่ หน้ามันจะกระจ่างใสจริงๆ เมื่อวานทาตั้งแต่ แปดโมงเช้าค่ะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ยันสี่ทุ่ม ตีแบตมาด้วย หน้าก็ยังผ่องอยู่เลยอะ มิกเชื่อว่าการแต่งหน้า จมูกเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะว่าถ้าจมูกเราเรียบเนียนอะ มันจะทำให้หน้าทั้งหน้าดูสวยหมดค่ะ พยายามอย่าให้เป็นสิวที่จมูกนะ แล้วก็เวลาที่เราทำไอ้ shading อะ ไลท์จมูกให้มันเป็นสันขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ยนะ ถ้าจมูกเราเรียบเนียนเนี่ย การไลท์ดั้งออกมาเนี่ย มันจะยิ่งทำให้ดูสวยหลายมิติมากยิ่งขึ้น ส่องกระจกนิดนึง หล่นกระจายเลยนะ ให้เน้นว่าทาใสๆดีกว่านะคะ ให้ผ่องๆนิดๆ ส่วนหน้าเนียนไม่เนียนเนี่ย อยู่ที่การดูแลของเรามากกว่านะ แต่บางทีเนี่ย เราก็จะต้องมีรอยสิวรอยอะไรบ้างใช่ไหมคะ ก็ให้ใช้นี่เลย แทน คอนซีลเลอร์แบบแท่ง มิกกี้ใช้ Skinfood นะคะ ที่เขาเรียกกันคอนซีลเลอร์กล้วยอะไรนั่นแหละ ตาลึกใช่ไหม ก็จะป้ายอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วก็ป้ายตรงนี้ ตรงนี้ ตรงไหนอีกอะอ๋อ มิกจะชอบป้ายตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็จุดปิดสิวของเราอะนะคะ มีริ้วรอยอะไรปิดให้หมด ตรงจมูก อ่า อย่าให้มีริ้วรอย อ่าฮะ แล้วเราก็เกลี่ยให้เนียนปิดจุดด่างดำริ้วรอยอะไรให้หมด แล้วอย่าลืมตบกดกดตรงนี้ด้วย ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ รู้แต่ว่าทำมานานแล้วอะ ไอ้ป้ายคอนซีลเลอร์ตรงเนี้ย เหมือนลบรอยเงาของปีกจมูกของเราด้วยมั้ง น่าจะได้ดูเนียนๆและที่สำคัญค่ะ สิ่งนี้ที่มิกกี้ทำก็คือ ฟึบ ขีดคอนซีลเลอร์ตรงๆเลยนะ ตรงนี้ แล้วก็ตบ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  เดี๋ยวเราจะ create ดั้งกันนะคะ แค่นี้แหละหน้าก็จะดูใสๆแล้วใช่ไหม เสร็จปุ๊บมิกกี้ใช้ตัวนี้ แป้งพีช รอให้หน้าเซ็ตตัวนิดนึงนะคะ ง่ายมากเลยนะ แต่งหน้าแบบใสๆอะ แต่ที่ยากก็คือดูแลหน้าให้ใสก่อนที่จะแต่ง นี่ คมกริบเลยคำคม วันนี้แต่งตัว อืม สีนะคะ น้ำเงินแดง สาวอเมริกันเลยทีเดียว แต่งหน้าแบบเกาหลี ขั้นตอนต่อไปที่มิกกี้เชื่อว่าสำคัญที่สุดเหมือนกัน ไม่แพ้กับการดูแลจมูกและการแต่งหน้าก็